วันนี้เรามาพักที่ซีวิลาอะไรศิวานาเหรอ
ขอตื่นเต้นก่อน
ศิวนา การ์เด้นวิลล่า เนี่ยมีสระว่ายน้ำเพิ่งมาถึงกัน ที่นี่มีสุนัขพักได้ ตัวเล็ก ก็หกร้อยบาทนะคะนี่ห้องนอนมองเห็นวิวสระว่ายน้ำเลย นะคะ นะ เป็นบ้านเป็นหลังนะคะเมื่อกี้เจอ เอ่อคนต่างชาติเยอะเลยเนี่ยค่ะประมาณนี้ ที่หัวหินนะคะตรงนี้อยู่ ตรงเส้นทางหัวหินเลยของ ประจวบคีรีขันธ์จังหวัด นะคะ ห้องน้ำใหญ่มากเนี่ยห้องน้ำสวยนะคะห้องน้ำ อยู่ตรง ถนนเส้นทางหัวหินนะคะ
เดี๋ยวต้องเล่นน้ำต้องได้เล่นน้ำแล้วแหละ
อืม มีสระว่ายน้ำส่วนตัวพูลวิลล่า
ต้องได้เล่นน้ำแหละ
เนี่ยไปเดี๋ยวลงสระนะก็ไม่ลงสระ
ได้แล้วก็มี น้องหมาเข้าบ้านได้ด้วยนะ
อ่าน้องหมาอยู่ได้แต่น้องหมาลงสระไม่ได้นะ
ตัวเล่นได้ไหม
น้องหมาก็คือ
ลงแช่ได้ได้ลูกเอาลงไปแช่น้ำได้
พักได้ พักได้
แต่อย่าแต่ น่ะ
เนี่ย
ลองถังขยะก็ได้
ห้องนอน ห้องนอนนะคะ
ยูทูบเบอร์คนนี้กินเลย
ห้องนอน
เอาดูน้องเดี๋ยวล้างห้องน้ำได้
หนูก็จะเข้าด้วย
ไม่ต้อง
ไปนี่เราห้องน้ำกัน
ไหนห้องน้ำอ่ะไปไหนบอกมีสามห้องน้ำ
ห้องนอน
นี่ไงห้องน้ำ
ทำตายอยู่
ข้างบนมีอะไรอ่ะข้างบนมีอะไร
ไม่ได้มันจองห้องนี้แล้ว
ชั้นบนมีอะไร
เอามีห้องนี้เหรอ
เออเขาไปห้องนู้น
อ่าอยู่เราอยู่ห้องวิวสระเนอะใครไปห้องนู้นเลยเราอยู่ห้องวิวสระ ไปเลย
ห้องนี้เลย
<laughs> แล้วนั่นประตูอะไรอ่ะ
ก็บอกว่าก็จะผ่านห้องน้ำไปมาทำไม
อ่า
ไม่เนี่ยมีประตู
อันนี้ห้องซักผ้า
อันนี้ห้อง
อ๋อ
ห้องน้ำมันอยู่นี่มันไม่เข้า
นอนห้องน้ำ ไอ้นั้นเป็นห้องอะไรเหรอ
ห้องน้ำอันไหนห้องน้ำห้องซักผ้า
ไม่ห้องโน้นห้องอะไร อ๋อห้องซักผ้า นี่ตรงนี้มองเห็นวิวสระ อ่ะป้าพายแนะนำหน่อยเร็วเดี๋ยวใครจะมาพักมาพักได้ก็ได้ดู นะทุกคนเดี๋ยวนี้ เนี่ยมองเห็นวิวนะคะนอนแล้วก็มองเห็นวิวสระว่ายน้ำ วิวสระว่ายน้ำ เปิดประตูปุ๊บ เห็นสระว่ายน้ำเนี่ย เนี่ยพูลวิลล่าไป บ้านสวยอะค่ะน่าพัก อืม สองห้องนอน ข้างบนมีอะไรไหมลูก ข้างบน
มีแค่ดาดฟ้า
อ๋อ ชั้นดาดฟ้านะคะ ชั้นดาดฟ้า เปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อย เอาเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำ มีโต๊ะรับชุด น่ะ ชุดโซฟา นะคะ แล้วก็มีเตา ตู้เย็น มาเป็นครอบครัวนี้ได้เลยค่ะ มีไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว มีครบเลย อ้าว นี่นะน้องสุนัขได้นะคะ น้องสุนัขลงสระไม่ได้นะน้องน้องเท็ดดี้
แม่มาดูดิเจดี้พามาเข้าช่องนี้
เออ ไม่เอา เท็ดดี้มานี่ เท็ดดี้มานี่ อ่า นะ เอ๊ะ ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ย
แม่นอนห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ มีสระที่ไหนเนี่ย ตรงนี้พาน้อง น้อง เอ่อ ต้อนรับเซตเฟรนลี่นะคะ ตัวเล็กขนาดนี้ เท่าน้องเท็ดดี้ห้าร้อยบาท เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายค่าห้องเลยนะเราอะ ห้าร้อยบาท ตรงนี้เอาตังค์มาด้วย ไหน ไป น้องปาน้องไปสนามหญ้าน่ะ ไหนต้องเจอ
ไปแล้วเมื่อกี้น้อง
น้องไปห้องน้ำด้วย เออน่ะ น้องรัก รัดคอน้อง
เจดี้ รัดคอ
น้องรู้สึกว่าจะ อืม